มีคนถามเราว่าเราคิดเห็นยังไงกับการบูลลี่ อย่างแรกเลยอะเวลาที่เรา เหตุการณ์แบบเวลาที่มันเกิดการบูลลี่ขึ้นมา เราก็จะคิดเห็นว่าคนที่ถูกบูลลี่อะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนในครอบครัวเรา สมมติเรากำลังจะพิมพ์ด่าเขาอะ ใช่เขาผิดจริงๆ เขาทำในสิ่งที่แบบ สมควรโดนประณามจริงๆ แต่อยากให้คิดว่าถ้ามันเป็นเราอะเวลาที่เราถูกบูลลี่อะเราปรารถนาให้สังคมอะ ทำยังไงกับเรา มีคำพูดหนึ่งที่ออกยิ่งโตออกยิ่งรู้สึกว่ามันแบบ มันลึกซึ้งอะ มันมีคำพูดที่ว่าเราทุกคนล้วนเป็นอาชญากร แต่ ยังไม่เคยโดนจับได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีกระแสบูลลี่ขึ้นมา เราถามตัวเองว่าเฮ้ยเราเคยทำผิดพลาดแบบเขาไหม เราอาจจะไม่ได้เป็นคนในสื่อบังเอิญว่ากล้องไม่ได้ถ่ายเรา แต่เขาอยู่ในสื่อพอดี หรือเขาอาจจะสมควรก็ได้ แต่เราควรที่จะกลับมาถามตัวเองว่าเฮ้ยเราณหลังกล้องหรือหลังเลนหรือว่าหลังเกรียนคีย์บอร์ดหลังคีย์บอร์ดของเราเนี่ย เราเคยทำผิดพลาดแบบเขาไหม มันมีด้านมืดอะไรที่เรายังทำทุกครั้งที่มันเกิดการบูลลี่ออกจะกลับไปถามตัวเองว่า เราเคยมีพฤติกรรมอะไรที่มันน่ารังเกียจแล้วมันเป็นด้านมืดไหมที่เราอะ ยังไม่ได้รับการแก้ไข แต่ยังไม่มีใครรู้ เรามีด้านมืดอะไรของเราไหม แล้วก่อนที่เราจะแบบ พิมพ์วิจารณ์คนอื่นอะ เราปรารถนาให้สังคมอะ มองเรายังไง เราต้องการอะไร เวลาที่คุณทำพลาดอะคุณอยากให้สังคมให้อะไรกับคุณ คุณอยากให้สังคม ให้โอกาสคุณไหม คุณอยากได้อะไร คุณก็ควรที่จะให้สิ่งนั้นกับคนที่ถูกบูลลี่ อาจจะให้คำอวยพร ให้คำแนะนำ อาจจะช่วยหาวิธีให้เขาเนี่ยออกจากปัญหานั้น มากกว่าที่เราจะแบบเหมือนถูกบูลลี่ มีผู้หญิงคนนึงแบบเหมือนไปอยู่กับครอบครัวเลือกสามีไม่ได้เลือกแม่ แล้วทุกคนก็ด่าเขาว่าเขาเป็นผู้หญิงไม่ดี แต่ว่าออกก็ไปพิมพ์อวยพรเขาว่าขอให้ครอบครัวกลับมารักแล้วก็เข้าใจกัน ขอให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้าใจแล้วเราก็ครอบครัวเรากลับมารักกันแล้วลูกเราก็เติบโตมาเป็นเด็กที่ดี เกิดมาแล้วก็มีความสุข คืออันนั้นคือเป็นสิ่งที่เราแบบทำได้ หลายคนอาจจะแบบว่าเขาทำไม่ถูกเขาเห็นผู้ชายดีกว่าแม่เขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ในอีกทางหนึ่งก็คือเฮ้ยถ้าครอบครัวเข้าใจกันปัญหานี้มันก็คงไม่เกิดขึ้น เราควรที่จะอวยพรให้เขาแบบ ได้ ได้ในสิ่งที่เขาต้องการที่เป็นเรื่องที่ดีนะคะเช่นเข้าใจแทนที่เราจะแบบว่ามึงเป็นผู้หญิงไม่ดีมึงเป็นผู้หญิงช่วยมึง รัก ผัวมากกว่าแม่อะไรอย่างเงี้ยอยากไม่มีใครหรอกที่อยากมีชีวิตที่แบบต้องอยู่กับสามีแต่ว่าพ่อแม่ไม่ยอมรับ นะคะอันนี้เราเหมือนกับว่าเราให้โอกาสผู้คนเขาอาจจะแบบตัดสินใจพลาดไหมหรือมีความผิดพลาดฝ่ายชายอาจจะมีการสื่อสารที่ผิดพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้รู้ได้แต่ว่าอย่างน้อยอ่ะถ้าเขาเป็นเพื่อนเราอ่ะเราจะปลอบใจเขายังไง เราจะทำให้สังคมมันดีขึ้นได้ยังไงนะคะสำหรับเรื่องของการบูลลี่ เนาะก็ลองคิดดูว่าทุกครั้งก่อนที่เราจะพิมพ์ แค่เราถามว่า ถ้าคนนี้คือพี่สาวถ้าคนนี้คือพี่ชาย เราของเรา เราจะทำกับเขายังไง เราจะพิมพ์อะไรบอกเขา นะคะแล้วเราถ้ามันเป็นตัวเราเราต้องการให้สังคมให้อะไรกับเรา ให้โอกาสเราหรือเปล่า หรือว่าซ้ำเติมเรา ออบก็ฝากเรื่องบูลลี่ไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ